สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือสองนะครับ รวมถึงรุ่นข้างเคียงนะครับ อย่าง CHR นะ หรือ Camry นะครับ คลิปนี้คุณดูสะใจแน่นอนนะครับ จะพาพี่ๆครับมาอัปเดตโซนรถเข้ามาใหม่ครับ มี Altis ครับ ราคาดีด้วย ปีสัก ยี่สิบอะราคาเริ่มต้นประมาณ สี่ห้าเก้า ครับ เข้ามาใหม่ มีสีขาว สอง คันนะครับ หนึ่งจุดหก จี มีสีดำอยู่ หนึ่ง คันนะเราก็จะมีตัวไฮบริดครับ สีออกเทาฟ้านะ สีนี้หายากนะครับ นานๆมาที และไมล์ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ ราคาดีผ่อนสัก แปดพัน กลางๆนะครับ มีให้ รวมถึงมี Corolla Cross ครับ เข้ามาใหม่ราคาโคตรถูกเลยคันนี้ ปี สองหนึ่ง ราคาถูกมากนะครับ รวมถึงมีรุ่นอื่นๆนะครับ พวก Camry นะ หรือ Altis ครับ ราคา สักปี สิบเก้า นะโฉม Minor Change นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ หกพันสามร้อย เอง แต่คุณได้ปี สิบเก้า นะ ได้ไมล์แสนกลางๆนะครับ คุ้มค่าน่าใช้นะ รวมถึง S Sport นะครับ ใครรอนะ หนึ่งจุดแปด S Sport Option นะครับ มีให้ด้วย มา เพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันก่อนเลยดีกว่า คันแรกผมขอดูพาดูคันนี้ก่อน คันเนี้ยผมว่านะ การันตีแล้วกันนะครับ ผมถ่ายรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะสำหรับคันนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ผมมั่นใจว่าไม่เกิน สาม วันติดจองนะครับ เพราะมันเป็น Corolla Cross Hybrid Smart นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ก็กลางๆนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ครับ เข้ามาใหม่ เจ้านายผมตั้งราคาให้โคตรถูกเลยครับ มั่นใจว่า ถ้าคุณลองเช็คนะ ตามที่อื่นๆนะ ผมว่าคันนี้มันน่าจะถูกสุดแล้ว ราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีครับ และไมล์ก็แสนกลางๆครับ แต่ warranty แบตอ่ะมันไม่จำกัดระยะทางไงนะครับ มันมันจำกัดแค่ปีครับ สิบ ปีนะ warranty แบตเขาตอนนี้เพิ่งใช้มา สี่ ปีครับ เหลือ warranty อีก หก ปีเต็มนะครับ คุ้มค่าน่าใช้ครับ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน บาทจบนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคาดีที่สุดแล้วนะ แล้วสภาพดีมากนะครับ ใครอยากรู้ว่าสภาพดีขนาดไหนนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะสำหรับรีวิวคันนี้ อันนี้คือแรกรับเข้าใหม่ ฟังก์ชันเขามีครบครับ มี cruise control หน้าจอใหญ่ๆนะครับ หน้าจอเป็นแบบโตโยต้า gen ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เบาะเขาคล้ายๆ Altis ครับนะข้างในนี่โครงสร้างรถคล้ายๆ Altis ครับ แต่มันจะมีในเรื่องของความโปร่งครับ ความอเนกประสงค์นะครับ ที่มันมากกว่า Altis ครับ แอร์หลังมีให้เหมือนกัน ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีให้ สอง จุดนะใต้แอร์นะครับ และเบาะตรงนี้เราสามารถพับได้ครับ แบบ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้เลยนะ อเนกประสงค์นะครับ พับได้แล้วมันก็เชื่อมต่อกับข้างหลังได้เลยนะ ตรงนี้มีตัว ม่านบังสายตาให้นะครับ เราสามารถถอดออกได้นะ อเนกประสงค์ครับ และหลังคาโปร่งมากนะครับ นั่งสบายนะครับ คนนั่งหลังไม่เวียนหัวแน่นอนนะ ขับไปมันจะแตกต่างกับ ซี เอส อาร์ นะ ซี เอส อาร์ ข้างหลังมันจะแคบนิดนึงนะครับ แต่อันนี้นะครับมันโปร่งครับ นั่งสบายนะครับ มัน ผมว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะนะ Corolla Cross ครับหนึ่งเลยประหยัดน้ำมันครับเป็นแบบไฮบริดนะครับแล้วศูนย์บริการโตโยต้ามันก็ทั่วไทยครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ครับสนใจมาจัดได้นะหรือถ้าใครอยากดูรายละเอียดคนนี้คุณไปดูคลิปรีวิวนะครับด้านล่างผมแปะคอมเมนต์ไว้ให้อ่าแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับมาดูคันต่อไปดีกว่า Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์เหมือนกันนะราคาดีด้วยคันนี้แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ได้ปี ยี่สิบ ไม่ประมาณแสนเจ็ด สี่ห้าเก้า เองได้ปี ยี่สิบ ครับเรารู้อยู่แล้วปี ยี่สิบ เบาะภายในจะเป็นสีดำคอนโซลสีดำแล้วนะเหมาะกับคนที่ต้องการดูแลรักษาง่ายๆนะครับสีดำอะไรเงี้ยบางทีมันมันเริ่มเหมือนกันนะแต่เรามองไม่เห็นนะมันก็ช่วยทำให้แบบว่าการ การทำความสะอาดอะไรแบบนี้ครับได้น้อยลงได้นะนี่ให้ดูครับใบปลอดศูนย์อยู่เลยนะคันนี้สภาพดีนะครับแลกรับเข้ามาใหม่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เองไมล์แสนเจ็ดนะเข้ามาสองคันนะครับสีขาวแบบนี้เข้ามาสองคันไมล์แสนเจ็ดทั้งคู่นี่คือแลกรับเข้าใหม่ครับสภาพดีเลยนะฟรีดาวครับคุณจะผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทตลอดสัญญาย้ำนะคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เองนะทะเบียนสามแปดหกศูนย์ครับรถสวยน่าใช้เนี่ยผมให้คุณดูนะมันจะมีคราบฝุ่นคราบน้ำฝนอะไรแบบเนี้ยแต่แรกรับนะครับอันนี้ยังไม่ล้างนะเข้าใหม่คุณดูดิไม่มีรอยบุบเลยอะป่งซุ้มล้อแบบแนบชิดสนิทนะสภาพสวยครับที่เราบอกไปเพชรยนต์เราคันรถสวยเกรด A เนี่ยไม่เกินจริงอ่ะคุณดูเนี่ย สภาพดีนะพวงมาลัยเป็น multifunction คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กับอีกสี่ร้อย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับได้ Altis ครับได้โฉม New ที เอ็น จี เอ โฉมนี้มันน่าใช้เพราะอะไรหนึ่งเลยนะช่วงล่างเป็นแบบแยกอิสระครับสองครับมีแอร์หลังให้คุณแล้วคันนี้ไมล์แสนเจ็ดสี่ห้าเก้านะแบบนี้เข้ามาสองคันครับส่วนอีกหนึ่งคันนะสีดำครับเข้ามาหนึ่งคันครับเมื่อวานสีดำครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันแต่คันนี้ไมล์จะน้อยกว่าครับราคามาเลยสูงกว่าประมาณ สองหมื่น บาทนะแต่ไมล์มันน้อยกว่าประมาณ สี่หมื่น โล คันนี้ไมล์แสนสามนะสีขาวไมล์แสนไมล์แสนเจ็ดคันนี้ไมล์แสนสามคันนี้สี่เจ็ดเก้าครับราคาดีนะไมล์แค่แสนสามฟรีดาวครับคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทจบอ่ะ diff กันประมาณสามร้อยบาทนะ นะครับ diff กันประมาณสามร้อยบาทคันนี้ฟรีดาวคุณผ่อนแค่ แปดพัน ครับ ทุกทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับผมมีไฟแนนซ์ครับไปหาถึงบ้านเลยนะมีไปหาถึงที่ครับใครสนใจทักมาได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับนะติดเบอร์นี้ ไลน์ ไอ ดี นี้ครับผมตอบแชทเองผมรับสายเองครับติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงเลยนะครับดูแลด้าน Altis ให้พี่ๆได้ดีกว่าใครแน่นอนมาดูภายในครับนี่ใบปลอดศูนย์ทุกคันนะห้อยอยู่แบบนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับ หนึ่งจุดหก จี ครับอึดคุ้มทนต้อง Altis แต่มันเป็น Altis Gen ใหม่ครับที่ดีขึ้นนะเนี่ยแอร์หลังมีให้นะครับช่วงล่างก็เป็นปีกนกคู่ครับตัวเบาะใหญ่ขึ้นดีขึ้นนุ่มขึ้นอ่าใครสนใจครับมาจัดได้คันนี้ หนึ่งจุดหก จี ไมล์แสนสามปี สองพันยี่สิบ ครับได้สีดำสภาพนี่คือแลกรับเข้ามาใหม่นะ นะไมล์แสนสามราคาแค่สี่เจ็ดเก้านะครับแต่ถ้าใครอยากได้ปียี่สิบเอ็ดไปเลยไมล์ประมาณเนี้ยแหละแสนสามแสนสี่ผมมีคันหนึ่งปียี่สิบเอ็ดคันนั้นจะอ่าสี่เก้าเก้านะเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับแต่ใหม่มาหนึ่งปีมันก็คือตามราคา กลไกตลาดนะครับใหม่มาหนึ่งปีก็แพงมา สองหมื่น ก็ผมว่า ก็มันก็น่าคิดเนาะว่าจะเอายี่สิบเอ็ดไปเลยหรือยี่สิบดีนะครับแต่แต่ถ้าปียี่สิบเอ็ดก็ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะครับผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ผ่อนประมาณสัก แปดพัน นะดิฟกันประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยไม่เกินเนี่ยนะครับนะใหม่กว่าหนึ่งปีนะใครสนใจมาจัดได้สำหรับสีดำคันนี้มาดูอีกหนึ่งคันดีกว่านะครับ Corolla Cross ครับคันนี้ตรวจรถแล้วได้ห้าดาวเต็มนะเข้ามาประมาณ สี่ห้า วันแล้ว ทะเบียนสามศูนย์สองแปดนะครับเอ่อคันนี้ ซี เอส อาร์ นะครับ ซี เอส อาร์ นะตะกี้เราดู Corolla Cross ใช่ไหมข้างหน้าสีเดียวกันเลยนะออกบรอนเทานะครับคันนี้เป็นเบนซินล้วนครับปีสิบเก้าแต่ไมล์เขาแค่ หกหมื่นสี่พัน นะ หนึ่งจุดแปด มิดนะครับไฟโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์หน้าสองเซ็นเซอร์หลังสี่แม็กลายซากุระแบบนี้คือตัว Minor Change นะครับในปีสิบเก้าครับสภาพกริปมากแลกรับเข้าใหม่แทบไม่ต้องทำอะไรนะครับคันนี้มีจงมีจอครับแล้วคอนโซลก็สวยนะเป็นแบบหนังสีน้ำตาลแอร์เป็นแบบปรับดิจิตอลแล้วนะครับนะเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะเป็นแบบนี้นะเป็นกดปุ่มแบบนี้แต่ถ้า Cross นี่เป็นเบรกมือแบบเหยียบนะแต่อันนี้จะเป็นแบบเนี่ยกดปุ่มนะครับอ่ามีจงมีจอครับมี cruise control ให้คุณแล้วนะครับเนี่ย texture เขาสวย นะครับใครสนใจ ซี เอส อาร์ คันนี้ไมล์ หกหมื่น เองเป็นทรงคูเป้นะครับ เอส ยู วี คูเป้นะเบาะหลังก็สามารถพับได้ครับเหมือน Corolla Cross เลยนี่อ่ะมันมีมาก่อน Cross อ่ะเนาะ พับได้ครับอเนกประสงค์เลยนะทรงแบบคูเป้ครับใครแบบชอบทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยมาจัดแบบนี้นะสนใจทักได้นะครับไมล์ หกหมื่นสี่พัน เองฟรีดาวครับคันนี้คุณจะผ่อนอยู่คันนี้ หกหมื่นสี่พัน ฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย นะราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยมันพับได้เนาะมันอเนกประสงค์นะครับมันคือโครงสร้าง Altis นะ ที เอ็น จี เอ นะครับคล้ายกันนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นทรงเอ่อ เอส ยู วี crossover นะครับเนี่ยมันพับเบาะได้แบบนี้เลยคุณดูอเนกประสงค์กว่า Altis นะราคาก็สี่เก้าเก้าครับปีสิบเก้าแต่ไมล์ก็น้อยอ่ะไมล์เขา หกหมื่นสี่พัน ตรวจรถแล้วได้ห้าดาวเต็มครับสนใจมาจัดได้นะสำหรับ ซี เอช อาร์ คันนี้ครับไมล์ หกหมื่นสี่พัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับสนใจมาจัดได้สำหรับคันนี้ครับมาครับมาดูโซนอื่นกันต่อนะอันนี้ก็พาดูเนาะประมาณ สี่ห้า คันแล้วนะครับรถสวยทั้งนั้นเลยนะครับใครสนใจมาจัดได้ครับแล้วเดี๋ยวมีข้างในนะครับ จะมีในส่วนของ Altis ครับโฉมประมาณปี สิบเก้า นะที่เป็นโฉมหน้าเนี้ยนะครับตัว Minor Change นะครับแล้วก็จะมี eSport ไมล์อยู่แสนแปดปี สิบเก้า eSport Option นะที่มันมีกล้องถอยบอกคนขับปรับไฟฟ้าอะไรแบบนี้มีอยู่คันหนึ่งนะคันนั้นก็ราคาสามเก้าเก้านะสนใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างที่ให้ไว้มาดูคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้ราคาดีครับทะเบียนสองสองสองศูนย์นะทะเบียนตองสองและศูนย์นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ แท้ๆ warranty แบตเลยห้าปี ประหยัดน้ำมันครับ ยี่สิบสี่ โลลิตร และที่สำคัญราคาแค่ สี่เก้าเก้า ไมล์หนึ่งแสนกับอีก สองพัน เองนะครับ ไมล์ไม่เยอะนะครับ หนึ่งแสนสองพัน ปี ยี่สิบ ก็เฉลี่ยใช้ปีละ สองหมื่น นะ ปีละ สองหมื่น โล เดือนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ เฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ หกสิบ โลอะ สภาพดีนะครับคอนโซลสวยครับ เบาะหนังสีดำนะ ใครสนใจคันนี้มาจัดได้ครับ ราคาดีนะ สี่เก้าเก้า นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ แปดพันห้าร้อย เองนะ ผมมีคันนึงอ่ะ คันนั้นนะปีเดียวกันแต่ไมล์มันแสนหกไง แต่คันนี้ไมล์มันแสนเดียวอ่ะ ห่างกัน หกหมื่น โล diff กันแค่ หนึ่งหมื่น บาท มาเอาคันนี้คุ้มกว่านะครับนะฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย เอง ราคาอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาจัดได้นะการันตีว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้อ่ะมาดูโซนนี้ครับ มีอยู่อีกหนึ่งคันที่นำที่น่านำเสนอคันนี้ นะเหมือนกับไอ้คันไมล์แสนเจ็ดคันที่สองที่ผมพาคุณดูเลยนะ แต่คันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งที่เขาย้ายมาข้างใน ที่ผมบอกว่ามันเข้ามาสองคันนะครับคันนี้ สี่ห้าเก้า ปี ยี่สิบ นะเบาะสีดำคอนโซลสีดำแลกรับเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับฟรีดาวน์คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยนะนี่เบาะสีดำคอนโซลสีดำครับแลกรับเข้าใหม่ นะครับคันนี้ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันนะไมล์เยอะกว่าสามพันโลคันนี้เขามาล้างน้ำเปล่าแล้ว นะคันนี้เขามาล้างแล้วนะคันนั้นยังไม่ได้ล้างนะกำลังต่อคิวล้างอยู่นะมันเข้ามาเมื่อวานตอนบ่ายแล้วนะครับเข้ามาเมื่อวานประมาณสี่ห้าโมงแล้วนะช่างเขาเลิกงานประมาณห้าโมงครึ่งล้างได้คันเดียวนะนี่สภาพดีนะให้ดูนะล้างเสร็จเนี่ยสวยไหมนะครับอันนี้แค่ล้างนะครับยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปารถรถสวยน่าใช้มีที่เพชรยนต์ครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้ คันนี้ผมเชียร์เลยเอาถ้าใครอยากได้อัลติสแบบผ่อน หกพัน ต้นๆนะ มาเอาคันนี้ครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบเก้า นะครับตัว Minor Change รถหน่วยงานมือเดียวปลอดศูนย์คันนี้รีวิวไปแล้วครับโคตรสวยนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย เองตลอดสัญญานะได้รถที่อึดคุ้มทนนะครับมันแน่นถูกๆดูแล้วสางง่ายๆนะเราย้ำนะครับผ่อนอยู่แค่ หกพันสามร้อย เองราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้เลขไมล์แค่แสนห้านะครับไมล์แสนห้าเป็นรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์นะที่มาที่ไปชัดเจนนะครับรถสวยเลยนะครับคันนี้นะรู้สึกจะถอดเบาะคนขับไปหนุนอยู่ นะครับสภาพดีครับคันนี้ ใครสนใจมาจัดได้ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย เองได้อัลติส minor change นะครับงบจำกัดนะต้องบอกว่างบจำกัดมาจัดอันเนี้ยเพราะว่ามันผ่อนแค่ หกพัน ต้นๆนะขอเครดิตดีนะครับไม่ติดแบ็คลิสต์นะผ่อน rate นี้แน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับโฉมนี้มันอึดคุ้มทน ดูแลสางง่าย maintenance ง่ายนะครับมาดูอีกคันแคมรี่คันนี้ก็น่าใช้นะทะเบียน สี่สองศูนย์หก เป็นตัวท็อปสุดครับสีดำ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม นะตัวท็อปออปชั่นปี สิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่น โล ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไหมอ่ะใช่ ไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับ ไมล์หลักหมื่น ราคาอยู่ แปดแปดเก้า ได้ปี สิบเก้า นะต้องบอกงี้ครับ rate แบบเนี้ย ก่อนหน้านี้นะไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น เนี่ย ขายกันประมาณแปดเก้าเก้านะแต่สีบรอนซ์ด้วยนะสีบรอนซ์มันหาง่ายกว่านะครับต้องเรียนตามตรงเนาะ แต่คันนี้คุณได้สีดำครับไมล์เจ็ดหมื่นเหมือนกันแต่ราคาแค่แปดแปดเก้าครับสภาพดีเลยนะครับได้เป็นตัวท็อปครับมีตัวแอร์เป่าเบาะคู่หน้านะ มี Adaptive Cruise Control นี่มี Adaptive Cruise Control มีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับแล้วไมล์น้อยนะครับแล้วก็ข้างหลังมีตัว control เนาะซันรูฟอะไรต่างๆมีให้แล้วนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับแคมรี่ครับตัวท็อปครับผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย มันจัดได้เลยสีดำนะครับเข้ามาใหม่ครับกำลังปรับสภาพอยู่นะใกล้เสร็จแล้วแหละนะครับมาดูโซนนี้กันต่อนะครับมีแคมรี่ครับ สองจุดศูนย์ จี ที่น่าใช้อยู่นะครับพาเดินมาส่องเลยนะตรงนี้นะครับไม่ดูไม่ได้นะคันนี้นะทะเบียนสามแปดสี่สามครับแคมรี่ สองจุดศูนย์ รุ่น G มาอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับไมล์ไม่ได้เยอะนะครับไมล์ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เองนะคันนี้ราคาดีครับอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เอ้ยขออภัยคันนี้หกเก้าเก้านะถ้าเจ็ดหนึ่งเก้าไมล์มัน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะอ่าถ้าคุณอยากได้แคมรี่หน้าตาแบบเนี้ยนะครับถ้าคุณอยากได้แคมรี่หน้าตาแบบนี้อ่าปียี่สิบนะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับผมมีสีน้ำตาลเนาะสีเทาน้ำตาลอ่ะกับสีบลอนด์นะครับมาอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ราคาอยู่ เจ็ดหนึ่งเก้า แต่คันนี้มาอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน นะมาอีก สองพัน โลก็แสนโลอ่ะนะครับราคาอยู่หกเก้าเก้าคุณผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งหกร้อย อ่ะคันนี้ผ่อน หมื่นหนึ่งหกร้อย แต่ถ้าคุณเอาไมล์ เจ็ดหมื่น ไปเลยอ่ะอันนั้นจะผ่อน หมื่นสองพัน พอดีนะดิฟกันแค่สี่ร้อยบาทนะครับนะเอาไมล์น้อยไปเลยก็ดีนะแล้วมีสีให้เลือกเยอะกว่านะครับใครสนใจแคมรี่ประมาณนี้ทักมาได้นะครับมีหลายคันนะครับโหเจนประมาณนี้ผมมีประมาณ สิบคันได้นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็น สีบลอนด์นะครับมีสีน้ำตาลหนึ่งคันสีดำหนึ่งคันสีขาวหนึ่งคันที่เหลือสีบลอนด์ล้วนๆเลยนะครับสนใจก็มาจัดได้นะครับ อ่ะ ซี เอส อาร์ เอาดูไหมใครชอบไหมนะครับแต่ถ้า ซี เอส อาร์ เนี่ยสคบไม่มีนะ ผมขอ ดู ในเอกสารก่อนนะต้องเปิดมือถืออีกเครื่องนะครับ ดูราคารถนะครับสักครู่นะใครสนใจ เอช อาร์ วี ไม่ ซี เอส อาร์ นะคันนี้ เก้าสี่ห้าหนึ่ง เก้าสี่ห้าหนึ่งครับคันนี้เข้ามาใหม่ ไม่อยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเก้า อ๋อรู้สึกจะติดจองนะผมข้ามเลยดีกว่าตัว อี แอล ปีสิบห้านะติดจองแต่ถ้าใครอยากได้นะครับสเปคประมาณนี้ผมมีปีสิบเจ็ด สิบแปดอะราคาประมาณสี่ห้าเก้ามาเราก็มาดูครอสครับ นะครอสคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานสำหรับ Corolla Cross นะ คันนี้สีขาวดำนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport ปียี่สิบสองครับแปดแปดเก้า ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน อ่ามีไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน นะปียี่สิบสองนะครับห้าสี่เก้าแล้วก็มีอีกคันนึงราคาแปดหกเก้าคันนั้นไมล์จะ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะรุ่นเดียวกันคุณอยากได้ไมล์ แปดหมื่น ก็แปดหกเก้าถ้าคุณอยากได้ไมล์ ห้าหมื่น ก็แปดแปดเก้าครับปียี่สิบสองเหมือนกันนะสำหรับคอตัวท็อปนะครับเป็นคอ จี อาร์ นะครับใครสนใจรุ่นไหนแบบไหนนะครับสามารถทักหาผมได้โดยตรงนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ พาพี่ๆรับชมนะ Altis ครับ Camry ซี เอช อาร์ Corolla Cross นะ ขายทุกรุ่นนะครับ ทักมาได้ครับ เดี๋ยวสัญญานะครับ ดูแลด้วยตัวเองนะครับ คัดคันที่น่าสนใจให้คุณอยู่แล้วนะใครสนใจ Altis Camry หรือรุ่นอื่นทักมาได้ครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ